ให้เงินเดือนสามีใช้เดือนละแสน ยุ้ย จีรนันท์หลังไม่รับละครแต่ต้องหาเลี้ยงอีก สามสิบ ชีวิต หนุ่มธันน์ยังได้เผยว่า เพิ่งจะมีบัญชีธนาคารเป็นของตัวเอง เมื่อก่อนมี เอ ที เอ็ม หนึ่งใบ ซื้ออะไรก็จะเด้งไปที่เขาหมด ตอนนี้เขาก็ให้เงินเดือนเวลาผมไปทำงาน โดยสาวยุ้ยได้บอกว่า ต่างคนต่างมีเงินเดือนค่ะ เงินเดือนเท่ากัน ยุ้ยจะเป็นคนวางแผนเงินเดือนของเขาจะไปทำอะไรก็ได้ โดยหนุ่มธันน์ได้บอกว่าเงินเดือนที่ภรรยาให้นั้นเป็นหลักแสนต่อเดือน จากนั้นสาวยุ้ยได้เสริมว่าหลักแสนคือใช้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรแล้วนะ ใช้สบายๆ ส่วนตัวไม่ต้องมาบอกยุ้ย อยากซื้ออะไรซื้อ อยากไปเที่ยวไหนไป เพราะว่ากว่ายุ้ยจะมีเงินที่เป็นกองกลาง ยุ้ยจะบริหารเงินค่ะพี่วูดดี้ จะมีเงินส่วนตัวของเรา เงินของเราสองคน เงินแยกส่วนตัวของใครของมัน เงินของคุณพ่อคุณแม่ธันน์ เงินของคุณพ่อคุณแม่ยุ้ย เงินของลูกน้อง เพราะฉะนั้นใช้ไปเลยค่ะ ยุ้ย จีรนันท์ ที่เจ้าตัวมีผลงานการแสดงมากมาย กับการก้าวสู่การเป็นนางเอกนานถึง ยี่สิบ ปี ล่าสุดเจ้าตัวได้ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่กับพระเอกหนุ่ม ธันน์ ธนากร โดยเจ้าตัวบอกว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัว โดยเจ้าตัวเล่าว่าพ่อแม่แยกทางกัน เจ้าตัวอยู่กับตายายตั้งแต่เล็ก เจ้าตัวจะทำงานช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวมาโดยตลอด งานเล็กๆน้อยๆเคยทำมาหมดแล้ว แต่เจ้าตัวไม่เคยเหนื่อย เพราะอยากทำให้ตากับยายภูมิใจ เจ้าตัวเลี้ยงดูครอบครัวใหญ่เกือบ สามสิบ คน ตลอด ยี่สิบ ปีกับการทำงานในวงการบันเทิง เจ้าตัวตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ เพราะอยากให้ทุกคนในครอบครัวสบาย และยังบอกอีกว่าใครรักเธอก็ต้องรักครอบครัวเธอด้วย เจ้าตัวสร้างบ้านห้าหลังอยู่ติดๆกัน ที่จังหวัดสระบุรี ก็ให้คุณแม่ให้ญาติพี่น้อง และเป็นเรือนหอของทั้งคู่ด้วย จะอยู่กันคนละหลัง ซึ่งฝ่ายชายก็สร้างมาด้วยกัน เจ้าตัวยังบอกอีกว่าตัวเองค่อนข้างโชคดีสำหรับงานด้านการแสดง ได้รับบทบาทหลากหลายและเล่นมาทุกบทแล้ว ต้องขอบคุณวงการบันเทิง ที่ทำให้ชีวิตของเธอในตอนนี้สมบูรณ์แบบ ชีวิตของเธอเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ใช่แค่ตัวเอง แต่เป็นชีวิตของทุกคนในครอบครัวด้วย